สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ขออนุญาตมารีวิวพิณก่อนส่งนะครับผมนะครับ พิณตรงนี้เป็นพิณโปร่งนะครับโปร่งธรรมดาที่ ทางอาจารย์เพิ่นสั่งผมเฮ็ดไปแล้วนะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยส่งมานะครับ มาติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับ พี่น้องผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ คลิปนี้ก็เลยขออนุญาตรีวิวก่อนส่งนะครับ พี่น้องนี่ครับ พิณค่ายสร้างสรรค์ปันศิลป์นะครับ นะครับผม ทรงอ่าเป็น เหมือนคล้ายๆซึ่งนะครับ เป็นทรงโบราณนะเป็นคล้ายๆซึ่งโบราณคล้ายกับยศน้ำตูดแหลมนั่นแหละนะครับ ไม้ข้างหน้าเป็นไม้สักนะครับ หน้าหลังนะครับ เป็นไม้สักพี่น้องนี่ครับ อ่า ไม้สักหน้าหลังนะครับ ส่วนโตของเพิ่นเนี่ยเป็น ไม้ขนุนนะครับ ไม้ขนุน ข้อนี่เป็นคอไม้สักนะครับนี่ครับพี่น้อง ข้อไม้สักนะครับ หน้าเป็นไม้สัก หลังเป็นไม้สัก อ่าส่วนตัวเนี่ยเป็น body ตัวนี้เป็นไม้ขนุนนะครับ fingerboard เป็นไม้ประดู่ลายนะครับ พี่น้องนี่ครับ นะครับ แล้วก็ใส่ fret fret สองจุดสี่นะครับ fret สองจุดสี่ ฟังเสียงโปงธรรมดาพี่น้อง เขาเรียกว่าเป็นโป่งสองระบบนะพี่น้องเนาะโป่งสองระบบนะครับทุกนี้เป็นประกอบด้วยไม้พยุงเบิดนะครับนะครับ ไม้พยุงนะครับ แต่อันนี้เป็น เป็นไม้ไม้ขี้เหล็กครับผมไม้ขี้เหล็กนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นไม้พยุงนะครับ ลูกบิดอย่างดีนะพี่น้องนะโอเคลองมาฟังระบบไฟฟ้าดูบ้างครับ ระบบไฟฟ้าพี่น้อง ระบบไฟฟ้าเนี่ย จริงๆผมได้ไล่สดลงไปในรายการเว้าจาภาษาพิณของผมแล้วนะครับ พี่น้องบัดนี้เฮากะมารีวิวก่อนส่งเนาะ นะครับ นี่คือระบบไฟฟ้านะครับ ลองมาฟัง เสียงประกอบซาวนะครับ พี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้ผมที่ถือโอกาสมาแนะนำพี่น้องในรูปแบบของการเล่น ลายซิ่งนะครับ เป็นลายซิ่งพี่น้อง นะครับพี่น้องนี่คือระบบไฟฟ้านะครับของพิณดวงนี้ นะครับ contact ตัวนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอ่าเป็น อี คิว contact เป็นไอระบบ เขาเรียกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ในในรูปแบบของ ของตัว คล้ายๆของกีตาร์โปร่งนะครับซึ่งไม่ไม่ไม่ได้เป็นไอไม่บ่ได้เป็นไอ เขาเรียกอย่างไร ปิกอัพนะครับบ่ได้เป็นปิกอัพพี่น้อง <laughs> ซึ่งเป็นเว้ายากนะครับนี่ประมาณนั้นนะครับเสียงเสียงก็โอเคเลยครับออกงานได้เลยเสียงใสดี สามารถปรับได้หลายรูปแบบนะครับสามารถปรับได้หลายรูปแบบเลยแต่ว่าผมมักประมาณเสียงประมาณนี้นะครับ นะครับเงียบกริบพี่น้องนะครับเงียบกริบเลยบ่มีห้ามบ่มีจีหยังนะครับพี่น้องนะครับเนาะก็อันนี้คือรีวิวก่อนส่งแล้วก็ให้ทางเจ้าของพิณเบิ่งได้ได้เห็นนำแล้วก็ อ่านำเสนอผลงานของค่ายสร้างสรรค์ปันสิทธิ์ด้วยนะครับพี่น้องฝากไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ นะครับพี่น้อง อ่ารูปแบบลำโพงลำโพงอิหยังก็ปกติเบิดนะครับบ่แม่นอิหยังหรูหราไม่ได้ mix เสียงนะพี่น้องนี่คือปกติครับ เสียบเข้าได้เลยนะครับลำโพงบลูทูธเฮาทั่วไปนะครับวันนี้พี่น้องนะครับถือโอกาสอ่ามาแนะนำในรูปแบบของการเล่น ลายซิ่งนะครับพี่น้องเล่นลายซิ่งเนาะ ลายซิ่งเข้าใจอยู่แล้วคำว่าซิ่งก็คือมันจะซิ่งนั่นเองนะครับมันจะซิ่งเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันซิ่งคำว่าซิ่งนี่คือคือ ไม่อยู่ในไม่อยู่ในไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่ อ่าเป็นปกตินั่นเองนะครับยอกยอกแยกแยกนะครับยึกยึกยักยักเขาเรียกว่าซิ่งนะครับเขาเรียกว่าซิ่งคือจังไล่พิณคือกันก็สิเป็นยึกยึกยักยัก นะครับ ตรงนี้ การซิ่งเนี่ยผมที่เอาแบบรวมๆนะครับมันจะมีซิ่งในรูปแบบของซิ่งโบราณแล้วก็ซิ่งสมัยใหม่นะครับแต่บัดนี้ ที่เราเอารวมๆเลยคือจังไหนคำว่าซิ่งก็คือให้พี่น้องนะครับเป็นแนวทางนะครับไปเล่นในรูปแบบ ยึกยึกยักยักนั่นเองนะครับยึกยึกยักยักคือแบบใดอ่ะลองฟังดู นะครับ นะ นะครับนี่คือรูปแบบการ รูปแบบการเล่นซิ่งแบบ ยึกยึกยักยักนะครับอันนี้คือเป็นลายแห่นะครับเป็นซิ่งแห่ก็คือให้เอารูปแบบของ อ่าโครงสร้างในการเล่นซิ่งก็คือยึกยึกยักยักนะครับเล่นย้ำย้ำนั่นเองนะครับ นะครับเป็นยึกๆยักๆแล้วก็ไหลๆนะครับไหลๆไปแล้วหยุดไหลๆไปแล้วหยุดอ่าหยุดแล้วก็มาไหลแล้วก็เล่นยึกๆยักๆก็คือย้ำๆนั่นเองนะครับเล่นย้ำๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยก็คือจังหวะซิ่งนะครับเนี่ย เนี่ยครับประมาณประมาณซิ่งประมาณซิ่งประมาณแฮเลยตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ไปหาเอา อ่าหัวเพลงต่างๆมาต่อได้เลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราขึ้นโครงสร้างด้วยคำว่าซิ่งนะครับเฮาก็สิให้เห็นกลิ่นอายของคำว่าซิ่งทันทีนะครับไม่ว่าจะเล่นอยู่ข้างบนหรือเล่นอยู่ข้างล่างก็จะมีลักษณะการซิ่งอยู่ดีนะครับ อ่านี่คือรูปแบบการเล่นซิ่งนะครับพี่น้องฝากไว้นำเนาะเป็นเป็นแนวทางนิดๆน้อยๆเป็นโครงสร้างนะครับของการเล่นอ่าย้ำๆเล่นยึกๆยักๆเพื่อให้เกิดอ่ากลิ่นอายของคำว่าซิ่งนั่นเองนะครับพี่น้องอันนี้อ่าถือว่าเป็นการมาแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมต้องการรีวิวพิณก่อนส่งให้ลูกค้านะครับพี่น้องก็คือจะฝากผลงานนำพี่น้องนำแน่นะครับว่า เป็นอ่า รูปแบบ ผลงานของค่ายสร้างสรรค์ศิลป์นะครับเสียงกับประมาณนี้แหละนะครับตัวโน้ตตัวหยังก็เล่นให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้แนะนำโครงสร้างของการเล่นทางซิ่งนะครับพี่น้องเป็นการเล่นแห่เป็นการเล่นแห่เนี่ยการนำไปเล่นแห่เนี่ยโครงสร้างของลายเนี่ยถ้าเฮาขึ้นซิ่งก็คือขึ้นซิ่งไปเลยนะครับแต่ว่ารายละเอียดที่เราจะเอามารวมเข้าไปลายนั้นลายนี้เนี่ยคือไม่ได้เจาะจงแล้วนะครับเอาไม่หยังมาผสมปนเปเข้าไปเลยเพราะว่านั่นคือซิ่งนะครับพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้คลิปนี้ก็คือถือโอกาส อ่า รีวิวพิณก่อนส่งนะพี่น้องเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวพ้อกัน ในรายการเว้าจาภาษาพิณอีก ทีหนึ่งเนาะโอเคคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ